สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะแนะนำหลักสูตรป.เอกเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศและพัฒนา หลักสูตรนี้ได้ จัดตั้งขึ้นในปี 2563 นะครับโดยดำริของท่านอาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐซึ่งท่านย้ายมาจากจุฬาท่านเคยจัดตั้งหลักสูตรนี้ที่จุฬาแต่เป็นหลักสูตรป.โท และท่านก็ตอนมารังสิตท่านก็จัดตั้งหลักสูตรป.เอกนะซึ่งหลักสูตร นี้นะท่านก็พยายาม ที่จะจัดตั้งป.เอกมานาน แล้วก็ มาสำเร็จที่ม.รังสิตนะ หลักสูตรนี้มีความน่าสนใจตรงที่ เป็น แนวคิดเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศนะ ซึ่งเป็นการศึกษาที่หลักสูตรเศรษฐศาสตร์ กระแสหลักเนี่ย จะไม่พูดถึงเท่าไหร่นักนะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เรียนกันอยู่แทบทั้งหมดนะก็คือเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก ซึ่งเป็นหลักสูตรตามแบบตะวันตกของอเมริกาและยุโรปนะครับ ส่วนเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศเนี่ย น่าจะมาจาก อังกฤษออสเตรเลียบ้างแต่ส่วนใหญ่ในอเมริกาจะเป็นเศรษฐศาสตร์กระแสหลักทีนี้เศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยท่านอาจารย์ณรงค์เห็นว่ามีความสำคัญมากเพราะว่า มันมีปรากฏการณ์นะทางการเมืองระหว่างประเทศทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญของโลกนะเช่นการจัดระเบียบโลกใหม่อะไรพวกนี้นะ ซึ่งเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก ก็ไม่ได้ให้ความสนใจแต่ความจริงเหตุการณ์สถานการณ์โลกเหล่านี้มันมีอิทธิพลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะ กิจกรรมในประเทศหรือระหว่างประเทศนะหรือเศรษฐกิจโลกก็ดีนะมันขึ้นอยู่กับการเมือง ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์พวกนี้นะ เพราะฉะนั้น หากเราวิเคราะห์ ใช้ทฤษฎีกระแสหลักอย่างเดียวเนี่ย ไม่สามารถที่จะอธิบาย ความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับจีนหรือสงครามรัสเซียยูเครนหรือทำไม เงินเฟ้อ ที่มาจากราคาน้ำมันที่มันสูงเพราะว่ามันเกิดความตึงเครียดจากสงครามอะไรเงี้ยนะเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก ก็จะเน้นเฉพาะ demand supply อะไรพวกนี้นะ ก็เหมือนกับว่าเศรษฐกิจเป็นไปตามปกตินะแต่ความจริงในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะเปลี่ยนแปลงเร็วมากแล้วก็ ถ้าใช้กระแสหลักมาวิเคราะห์บางทีจะตามไม่ทันตามเหตุการณ์ไม่ทันนะ อย่างปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความขัดแย้ง แทบทุก ภาคส่วนแทบทุกภูมิภาคของโลกนะ ทั้งสงครามการค้าสงครามอาวุธนะแล้วก็ความตึงเครียด แม้กระทั่งใกล้บ้าน ใกล้ประเทศไทยก็พม่าก็ร้อนระอุ สงครามพม่าซึ่ง ต้นเหตุของสงครามเนี่ย มันมาจากความขัดแย้งทางการเมือง แล้วก็ส่งผลมาถึงเศรษฐกิจในภูมิภาคเศรษฐกิจในประเทศนะเศรษฐกิจประเทศไทยก็กระทบกระเทือนไปด้วยนะแล้วก็ค่าเงินนะ เงินเฟ้อค่าเงินจะอ่อนจะแข็งอะไรพวกนี้มาจาก ปรากฏการณ์ ที่อธิบายด้วยเศรษฐศาสตร์การเมืองทั้งนั้นเลยนะเศรษฐศาสตร์กระแสหลักก็โดยมากจะ ใช้ทฤษฎี demand supply ซึ่ง ถือเสมือนหนึ่งว่าตลาดดำเนินไปตามปกติ ซึ่งตามความเป็นจริงนะสภาพแวดล้อมมันไม่ปกติเลยนะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอะไรเงี้ย ทีนี้ สำหรับ หลักสูตรที่เราเรียนเนี่ย จะเป็นหลักสูตร ปริญญาเอกนะเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศ ภาษาอังกฤษก็จะใช้ IPED นะ IPED International Political Economy and Development IPED นะครับ แล้วก็ การเรียน โครงสร้างการเรียนก็คือ ไม่มี coursework นะเขียนวิทยานิพนธ์อย่างเดียวนะ ใช้เวลา3 ปีแต่ไม่เกิน6 ปีนะ อันนี้ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะหลักสูตรปี 2563 แต่ปี 2568 เรากำลังปรับปรุงหลักสูตรโดย เป็นหลักสูตร 1.2 เป็นแผน 1.2 1.1 เนี่ย รับนักศึกษาป.โท จบป.โท แล้วก็มาเรียนป.เอกของเราได้แต่ว่า ปรับปรุงใหม่ เราจะเพิ่มแผน 1.2 เข้าไปคือรับปริญญาตรีด้วยที่มีประสบการณ์หรือความสำเร็จทางธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะ จบปริญญาตรีก็มาเรียนป.เอกของเราได้นะแต่ป.ตรีจบป.ตรีจะใช้เวลา5 ปีแต่ไม่เกิน8 ปีนะ โครงสร้างของหลักสูตรก็คือ ไม่มี coursework นะ แต่จะมีคอร์ส ซึ่งไม่นับเครดิตนะเป็นคอร์สเขาเรียกว่าปรับพื้น เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่เข้ามาที่ไม่มีพื้นเศรษฐศาสตร์ หรือเศรษฐศาสตร์การเมืองเราก็จะปูพื้นให้จะ มีคอร์สที่ไม่นับเครดิตนะแล้วก็เราจะมาปรับพื้นความรู้ทาง ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์การเมืองแล้วก็ยังมี คอร์สปรับพื้น ที่เราเรียกว่าสัมมนาคอร์สสัมมนาอันนี้จะเสริมความรู้สำหรับนักศึกษาที่ต้องการจะรู้ประเด็นอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็จะเป็นที่เรียกว่า หัวข้อพิเศษหรือ Special Topic เพราะนักศึกษาเราถ้าสนใจจะทำเรื่องอะไรเนี่ย ก็บอกอาจารย์หรืออาจารย์ที่ปรึกษามาเราก็จะจัดคอร์สพิเศษพวกนี้ให้ เป็นการปรับพื้นแล้วก็ปรับความรู้ให้ทันต่อเหตุการณ์โลกด้วยนะเพราะฉะนั้นความเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่า นักศึกษาที่ รู้มีความรู้เศรษฐศาสตร์การเมืองจบไปเป็นบัณฑิตเศรษฐศาสตร์การเมืองนะโดยเฉพาะปริญญาเอกเนี่ย สามารถจะวิเคราะห์ เศรษฐศาสตร์ปัญหาเศรษฐศาสตร์ได้อีกชั้นหนึ่งก็คือ นอกจากชั้นเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก Demand Supply ก็สามารถจะไปวิเคราะห์ระดับเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศจะทำให้ สามารถวิเคราะห์ผลกระทบ ของสถานการณ์โลกต่อ เศรษฐกิจ ไม่ว่าเศรษฐกิจภายในประเทศหรือต่างประเทศหรือภูมิภาคหรือของโลก ได้อย่างถูกต้องลึกซึ้งแม่นยำมากขึ้นนะ ทีนี้ ก็จะมี requirement เพิ่มเติมเนื่องจากไม่มี coursework เราก็ require ว่านักศึกษาที่เข้ามาในหลักสูตรเนี่ย จะต้องเขียนบทความ ไม่ต่ำกว่า3บทความนะ เพื่อลงตีพิมพ์ในวารสารหรือตีพิมพ์ใน proceeding ของ การประชุมวิชาการ หรือ conference นะครับ เมื่อครบ3บทความ และเป็นบทความที่ควรจะเป็น เกี่ยวข้องกับเรื่องที่นักศึกษาสนใจที่จะทำต่อวิทยานิพนธ์พอเขียนบทความลงตีพิมพ์ครบ3บทความนักศึกษาก็จะมีสิทธิ์สอบวัดคุณสมบัติหรือ qualifying exam หรือ QE นะ พอสอบผ่าน QE เสร็จก็จะมีสิทธิ์ที่จะ นำเสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์นะครับ พอนำเสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์ แล้วก็โดยคำแนะนำของ อาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะเราจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาประกบ คนต่อคนไปหรืออาจจะมี อาจารย์ที่ปรึกษาเป็น co-advisor ผู้เชี่ยวชาญ ทางข้างนอกมาด้วยก็ได้นะ แล้วก็ เมื่อโครงร่างนั้นผ่านการอนุมัติจากกรรมการหลักสูตรกรรมการหลักสูตรก็จะมีประกอบด้วย5ท่านนะ ผู้ทรงคุณวุฒิ5ท่าน3ท่านมาจากภายในมหาวิทยาลัยอีก2ท่านมาจากภายนอกนะ ก็5ท่าน เมื่อ5ท่านอนุมัติโครงร่างวิทยานิพนธ์นักศึกษาก็สามารถที่จะไปเขียนวิทยานิพนธ์โดยละเอียดได้นะ ในระหว่างที่ เขียนวิทยานิพนธ์ ตามโครงร่างที่ได้รับการอนุมัติแล้วแล้วก็ เขียนวิทยานิพนธ์ก็ใช้เวลาปี2ปีหรืออะไรก็ว่าไปนะ เสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บก็นำมาสอบป้องกันนะโดยกรรมการชุดเดิม5ท่านชุดเดิมนะ แล้วก็ ในช่วง ที่เขียนวิทยานิพนธ์ป.เอกนะ ก็สามารถก็ require ว่า ต้องเขียนบทความ อีก2บทความนะ ซึ่งบทความ2บทความหลังเนี่ย จะต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อหาในวิทยานิพนธ์นะ เพราะฉะนั้น การที่จะจบได้ก็ ต้อง เขียนวิทยานิพนธ์ที่ผ่านการสอบป้องกันแล้ว แล้วก็ เขียนบทความ2บทความสุดท้ายนะ ลงตีพิมพ์ ใน Scopus หรือ TCI นะ แล้วก็ คุณสมบัติอื่นก็เป็นไปตาม ระเบียบข้อบังคับของบัณฑิตวิทยาลัย เช่นภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษก็ต้องผ่านเกณฑ์ของศูนย์ ภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยก็ได้ หรือสอบ TOEFL หรือสอบ IELTS อะไรก็ได้นะ ซึ่งต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่บัณฑิตวิทยาลัยกำหนดนะภาษาอังกฤษผ่านแล้วก็คุณสมบัติอย่างอื่นก็ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะ แล้ว ก็ถือเป็นอันจบ <laughs> จบทีนี้ในระหว่างที่3 ปี อย่างของนักศึกษาที่จบป.โทหรือ5 ปีสำหรับผู้เข้ามาเรียนที่จบป.ตรีเนี่ยเราก็มี การให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในรูปของการจัดสัมมนาในรูปของจัดคลินิกป.เอกซึ่งเราพยายามจัดทุกเดือนนะคลินิกป.เอกก็เพื่อให้นักศึกษาได้พบปะกับคณาจารย์ แล้วก็พบปะกับ supervisor หรืออาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ให้นักศึกษามีโอกาส เสนอ โครงร่างวิทยานิพนธ์หรือเสนอแนวคิดที่จะเขียนบทความที่จะลงตีพิมพ์นะ นำเสนอคุยกันก็ได้ไม่ต้องเป็นทางการนะแค่มีไอเดียก็มาคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็จะค่อยๆเขาเรียกอะไรค่อยๆ ขัดเกลาแนะนำอะไรให้ จนสามารถที่จะเขียนเป็นเรื่องเป็นราวลงตีพิมพ์ได้หรือถ้าเป็นโครงร่างวิทยานิพนธ์ก็อาจจะมีแนวคิดมาว่าผมอยากทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาและอาจารย์คณาจารย์ในคณะก็จะช่วย ต่อเติมเสริมแต่งให้มันสมบูรณ์อะไรขึ้นนะจนทำเป็นโครงร่างสำเร็จอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไม่มี coursework ก็จริงแต่เราคอยดูแลตลอดเวลานะ หลักโดยเฉพาะ การประชุม คลินิกปอเอกเนี่ยสำคัญมากเลยนะเราพยายามทำทุกเดือนแล้วก็ นักศึกษาที่อยู่ห่างไกลทีนี้มี พิเศษอย่างหนึ่งสำหรับหลักสูตรเราก็คือ เนื่องจากไม่มี coursework เพราะฉะนั้น ผู้ ประสงค์จะเรียนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดก็ได้อยู่ต่างประเทศก็ได้ก็เรียนได้เพราะไม่ต้องเข้ามานั่งเรียนนะ แล้วก็เวลาประชุมอะไรก็ผ่านออนไลน์ได้นะปรึกษาอาจารย์ ที่ปรึกษาก็ผ่านทางออนไลน์ก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้เราก็มีไลน์กลุ่มนะซึ่งสะดวกหลายอย่างแล้วก็ ตอนนี้เรามีนักศึกษาป.เอกที่เป็นชาวต่างชาติก็มีหลายคนนะเช่นจากบังคลาเทศจากไนจีเรียจากสิงคโปร์ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณคร่าวๆอย่างนี้นะคือจะเรียนให้ทราบนิดนึงว่าการที่ไม่มี coursework ไม่ได้หมายความว่าหลักสูตรมันง่ายนะไม่ง่ายเพราะว่าเท่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย นักศึกษา เข้ามาเนี่ย20 กว่าคนอะไรนะเขาก็ปรากฏว่าเข้ามาปีแรกนะปรากฏว่า เขียนไม่ใช่เขียนบทความลงตีพิมพ์เนี่ย มันยากนะ3บทความเนี่ยกว่าจะผ่านเนี่ยกว่า จะเข้ามาสอบ QE ได้เนี่ย ก็ปรากฏว่าล้มเลิกความตั้งใจไปเยอะเลยนะก็เพราะฉะนั้นไม่ง่ายเลยนะไม่ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้ความพยายามอาจจะ ความพยายามหนักมากกว่าเรียน coursework อีกเพราะ coursework นี่ผ่านก็คือผ่านแต่เขียนบทความเนี่ยนะถ้าเขาไม่รับลงตีพิมพ์มันก็คือไม่ผ่านอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความพยายามมากแล้วก็ เป็นเครื่องการันตีเรื่องคุณภาพว่า นักศึกษาที่จบในหลักสูตรโครงสร้างหลักสูตรแบบนี้มีคุณภาพแน่นอนช่วยตัวเองได้แน่นอนแล้วก็วิเคราะห์อะไรเนี่ย สามารถใช้ความสามารถของตัวเอง ได้เต็มที่แน่นอนนะอาจจะผมว่าอาจจะ ดีกว่าเรียน coursework ซึ่งอันนั้นตัดสินกันที่ A ที่ B อะไรนะก็อันนั้นจะอาจจะ สบายกว่าแต่ว่าของหลักสูตรเราเนี่ย ค่อนข้างยากในแง่ว่าเขียนบทความนะเขียนบทความ3หลักสูตรคือเขียนบทความ3เขียนบทความ3บทความก่อนจะ เริ่มโครงร่างวิทยานิพนธ์แล้วก็ระหว่างเขียนวิทยานิพนธ์ก็อีก2บทความทั้งหมด5บทความซึ่งถือว่าหนักมาก เพราะฉะนั้นหลักสูตรเนี่ย ก็ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากถ้าพวกเราสนใจนะถ้าคนที่สนใจเนี่ยก็ไม่ยากก็ประมาณนี้นะหลักสูตรก็